Okay. Yeah.
สวัสดีครับสบายดีนะครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับแล้วก็สบายดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel นะครับแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family ด้วยนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตาม และก็สนับสนุนเสมอมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพูดถึงเรื่องไฟฟ้าของลาว ที่เขาตั้งว่าจะเป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับหมายความว่า อาเซียนจะมีไฟฟ้าใช้นะครับเพราะว่าประเทศลาว นะฮะ อย่างที่ผมทราบนะ ซึ่งจริงๆผมได้เสนอไปแล้วว่าประเทศไทยเนี่ย นำไฟฟ้าเข้าแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประเทศไทยนะครับก็คือผลิตเอง แล้วก็ซื้อจากเอกชนภายใน แต่ว่าเนื่องจากไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ควรมองไปในอนาคตถ้าประเทศนั้นกำลังสู่การพัฒนาที่จะพัฒนาต่อไป ดังนั้น การหาไฟไว้เนี่ยคือคือความไม่ประมาท แต่การหาไฟเยอะของไทยเองก็กลายเป็นทำให้ค่าไฟสูง เพราะว่าจะต้องดูแลจะต้องนั่นต้องนี่เพื่อจะหาไฟ เหตุที่ผมว่านี่เนื่องจากว่าคนลาวเองนะครับ กำลังมาวิเคราะห์กันว่านายกของไทยเนี่ยปฏิเสธที่จะไปให้ประเทศลาว ส่งไฟข้ามผ่านไทยไปสิงคโปร์ครับ อย่าว่าแต่ไทยเลยนะครับ มาเลก็ไม่ให้ครับ ดังนั้น ลาวกับสิงคโปร์ครับคุณจะต้องพัฒนาเทคโนโลยี ส่งไฟฟ้าแบบบลูทูธ เออคุณตั้งบลูทูธไว้ที่ลาวแล้วก็ ให้สิงคโปร์เนี่ยมีเครื่องมือแล้วก็รับ กระแสไฟฟ้าแบบบลูทูธกัน <laughs> คือข้ามไปข้ามไทยมาเลไปโดยที่ไทยมาเลไม่รู้นะคุณต้องทำอย่างนี้แหละครับดังนั้นคุณคิดง่ายๆคิดแบบเด็กอนุบาลครับ ฉันขอผ่านไฟผ่านเสาของพวกเธอไปก่อนนะไฟจากเนี้ยไปสู่ประเทศสิงคโปร์นะ แล้วถ้าคุณทำอย่างนี้นะ แล้วก็เป็นอย่างนี้อยู่ใครจะให้ เอาสมองคิดก็ได้ครับขอผ่านสายของไทยไปทางสิงคโปร์ คุณจะต้องไป ข้ามสายของมาเลเซียไปสิงคโปร์อีก เออ ใครเขาจะให้ ไม่มีประเทศไหนให้ครับ ไม่มีประเทศไหนให้ครับ ดังนั้นลาวนะฮะถ้าไม่ทำแบบบลูทูธนะครับลาวจะต้องเจาะใต้แผ่นดินลึกไปอีกประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็เจาะ ลอดประเทศไทยไปลอดมา ลอดมาเลไปแล้วก็ไปโผล่สิงคโปร์ ก็จะ ก็อย่าเจาะพลาดให้น้ำวิ่งเข้าไปแล้วกัน นะดังนั้นหยุดคิดอย่างนี้นะครับว่าคุณจะขายไฟให้สิงคโปร์ เอาอย่างนี้สิ คุณก็อัดไฟใส่แบตเตอรี่แล้วก็ส่งแบตเตอรี่ ทางน้ำ แล้วก็อ้อมไปสิงคโปร์นะ หยุดคิดอย่างนี้ได้นะครับไม่มีประเทศไหนเขาให้ครับ คุณไม่รู้หรือว่าคุณส่งไฟไปให้เขาเนี่ยผ่านประเทศไทยถ้าเกิดมีปัญหากับประเทศไทยเนี่ยแล้วเขาให้ตัดไฟเนี่ยแล้วจะทำยังไง เออดังนั้น ผมบอกแล้วว่าประเทศไทยเนี่ยที่อยากซื้อไฟจากลาวเนี่ยเพื่อจะให้ลาวมีเงิน ประเทศไทยตอนนี้ซื้อไฟจากมาเลและซื้อไฟจากลาว คิดเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการใช้ไฟของประเทศไทย ประเทศไทยคงคำนวณไว้ในอนาคตว่าประเทศไทยเนี่ย ยังจะต้องมีการขยาย ยังต้อง ยังจะต้องมีการขยายทางเศรษฐกิจ ขยายอะไรต่างๆมากมาย นะก็ไฟก็จำเป็น ดังนั้นการซื้อไฟจากลาวมาก็คือเหมือนกับว่ามาเสริมไว้ ในการใช้ภายใน ย้ำนะครับว่า ไฟฟ้าในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับมีมากพอ แต่ทั้งหมดที่มองไปคืออนาคต จึงอยากซื้อไฟของลาว ดังนั้นประเทศลาวเนี่ยเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่คำว่ารายใหญ่ของพวกคุณเนี่ยหมายความว่าประเทศไทยเนี่ย ประเทศไทยนำเข้าไฟฟ้าแบ่งจากลาวจากมาเลเซียเนี่ยแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ประเทศลาวคิดผิด คิดไปว่าประเทศไทยเนี่ย ที่อยู่ได้เพราะไฟฟ้าลาว ตลกมากนะ นะดังนั้นพอมีเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเมื่อนายกประเทศไทยเนี่ย ไม่ให้ผ่านไฟไป ถ้าจะขายคือไทยจะซื้อ มันก็มันก็ดีแล้วเนี่ยที่ไทยจะซื้อเพื่อให้คุณได้เงินไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยถ้าขาดไฟจากลาวแล้วประเทศจะอยู่ไม่ได้นะครับเข้าใจอย่าง และคุณลองไปดูครับว่า คุณจะผ่านไฟ ข้ามประเทศอื่นไปทางไหนดี เขาจะให้ไหม จะผ่านไปทางพม่าลองดูสิเออไม่ผ่านไทยผ่านไปทางพม่าได้ไหมล่ะมันจะถึงสิงคโปร์ไหมล่ะ เออนะ แล้วก็พอพอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเขาก็นำไปพูดกันนะในประเทศลาวครับเขาบอกว่าเอ้ยเมื่อประเทศไทยเนี่ยแบนที่ไม่ให้ผ่านสายไฟไปสิงคโปร์เนี่ย ลาวมาแบนสินค้าไทยสิ ประเทศไทยไม่ได้เดือดร้อนนะ แต่คนเดือดร้อนคือประชาชนของคนลาว ใช้สมองคิดด้วยหรือคุณจะไปกล่อมคนลาวทั้งประเทศว่าสินค้าพม่าดีกว่าสินค้าเวียดนามดีกว่าสินค้าจีนดีกว่าก็ทำกันไปสิครับ ไม่ได้ง้อค้าประเทศไทยเนี่ยอยู่ได้ด้วยคุณภาพคุณอยากแบนสินค้าไทย เพื่อตอบโต้ที่ไทยไม่ให้ผ่านไฟฟ้าไปที่สิงคโปร์ ย้ำนะครับว่าไม่ต้องไปเสียเงินเสียทองอีกมากมายครับที่จะเดินไฟไปที่สิงคโปร์ครับมีค่าใช้จ่ายมากมาย คุณก็ขายให้ไทยก็จบ ย้ำนะครับว่าขายให้ไทยก็จบไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยอยากได้ไฟจากลาว หมายความว่าไม่มีไฟจากลาวแล้วเจ๊งเนี่ยไม่ใช่นะครับ บริษัทเอกชนภายในประเทศไทยเนี่ย ผลิตได้มาก แล้วก็กปภ.ของไทยเนี่ยซื้อจากเอกชน มีมูลค่ามหาศาล จนประเทศไทยนะฮะนำเข้ามาแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็น่าจะเข้าใจนะ ดังนั้นบอกคนลาวทั้งหมดด้วยนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยทั้งหมดที่ใช้ไฟอยู่เนี่ยมาจากไฟฟ้าลาวนะครับ เออ อย่าไปหลอกลวงกันอย่างนี้นะ นะฮะ นะครับนี่คือสิ่งที่อยากพูดนะครับดังนั้นเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรนะครับบอกได้เลยว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่มาต่อรองประเทศไทยหรอก เวลาคิดอะไรเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองใหญ่กว่าเขา เวลาคิดอะไรเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองเหนือกว่าใคร เอาตัวเองให้รอดก่อนทุกเรื่องนะครับอ่าดังนั้นเรื่องนี้ก็ ไทยดีกว่าพวกคุณมาตลอด ช่วยเหลือมาตลอด นะครับแต่เวลาคิดอะไรเนี่ยนะ คิดอยากทำลายไทยอย่างเดียวนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ